สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะขอ นำเสนอเกี่ยวกับ ความรู้เบื้องต้นนะครับของ Thermodynamics นะครับ ซึ่ง คำว่า Thermodynamics นะครับจะเขียนด้วย T H E R M O T Y M I C S นะครับอ่านว่า Thermodynamics นะครับ ถ้าเราไปอ่านในหนังสือนะครับจะพบว่า คำนี้นะครับมาจาก2คำ นะครับจากภาษากรีกนะครับ ก็คือ คำว่า thermis นะครับ thermis บวกกับคำว่า dynamics นะครับ ซึ่งเป็นภาษากรีก นะครับ คำว่า thermis เนี่ยครับ ก็คือ ความร้อนนะครับ heat นะครับ ส่วนตัว dynamics นะครับก็คือ power หรือว่า force นั่นเองนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงระหว่าง พลังงานความร้อนนะครับกับ แรงนะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากความร้อน ไปหา ตัว กำลังหรือ force นะครับ ซึ่งในอดีตความหมายของคำว่า thermodynamics นะครับจะหมายถึงการเปลี่ยนรูปของ พลังงานความร้อน ไปเป็นแรงนะครับแต่ในยุคปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่ามี วิวัฒนาการของเทคโนโลยี เปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับในปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าคำว่า thermodynamics นะครับ จะพูดถึงรูปของการเปลี่ยนรูป ของ energy เป็นหลัก นะครับ เปลี่ยนรูปไปเป็นอะไรบ้างนะครับก็ เป็นพลังงานอื่นๆนะครับ ได้แก่อะไรบ้างนะครับก็ได้แก่ลมนะครับ การเปลี่ยนรูปของพลังงานลมนะครับพลังงานจลน์ นะครับก็หรือพลังงานการเคลื่อนที่นะครับพลังงานแสง พลังงานคลื่น นะครับความร้อน ซึ่งในปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนพลังงานหลายๆรูปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเปลี่ยนไปให้อยู่ในรูปของพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ จะมีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่า เหตุใดเราจึงต้องเปลี่ยนพลังงาน ต่างๆไปเป็น พลังงานไฟฟ้านะครับสาเหตุก็คือว่าการนำไปใช้นะครับการนำไฟฟ้าไปใช้เนี่ยมันสะดวกกว่านะครับเพราะพลังงานไฟฟ้าเนี่ยสามารถส่ง ผ่านสายไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ไปแปลง เป็น พลังงานในรูปอื่นๆได้ง่ายกว่านะครับเราจึงเห็นว่า ในปัจจุบันนะครับเราพยายามจะเปลี่ยนพลังงานลมไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับจากนั้นค่อยเอาพลังงานไฟฟ้าไปเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ นะครับ หรืออาจจะเอาพลังงานแสงมานะครับเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าก่อนแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์นะครับหรือเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเปลี่ยนไปเป็นพลังงานรูปอื่นๆนะครับเช่นเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนบ้างนะครับเปลี่ยนให้อยู่เป็นรูปคลื่นบ้างนะครับ หรือแสงบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนรูปของพลังงานนะครับ สำหรับวิชาเทอร์โมไดนามิกส์เราก็จะพูดถึงการเปลี่ยนรูปของพลังงานเหล่านี้ นะครับ ถัดไปนะครับเราก็จะพูดถึง กฎพื้นฐานนะครับ ของเทอร์โมไดนามิกส์นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันนะครับและได้ยินกันมาบ่อยๆนะครับก็คือกฎข้อที่1นะครับ กฎข้อที่1กฎข้อที่1นี้นะครับ จะว่าด้วย กฎการ อนุรักษ์พลังงานนะครับ อนุรักษ์พลังงาน ถ้าเราไปดูในคำกล่าว ต่างๆนะครับเราก็จะเห็น คำพูดที่เกี่ยวข้องกับกฎข้อที่1นะครับเช่น พลังงานไม่สามารถสร้างขึ้นเอง หรือทำลายได้นะครับแต่เปลี่ยนรูปได้ประมาณนั้นนะครับซึ่งจะเน้นไปเรื่องของ การ เปลี่ยนรูปนะครับ เปลี่ยนรูปของพลังงาน นะครับ ส่วนกฎข้อที่2นะครับ ซึ่งในวิชานี้เราก็ จะเรียนถึงกฎข้อที่2นะครับซึ่งกฎข้อที่2ก็จะพูดถึงเรื่องของ คุณภาพนะครับ คุณภาพ ของพลังงานนะครับ คุณภาพของพลังงาน หรือพูดถึง quality นะครับ ส่วนอนุรักษ์พลังงานนะครับในกฎข้อที่1จะพูดถึงปริมาณซะมากกว่านะครับเขาเรียกว่า quantity นะครับ quantity สำหรับกฎ ข้อที่2นะครับ ถ้าจะ พูดให้เห็นภาพนะครับ ก็อาจจะยกตัวอย่างนะครับเช่น ตัว แก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำร้อน นะครับ สังเกตว่าถ้าเราตั้งแก้วน้ำร้อนนะครับ มีแก้ว1แก้ว มีแก้ว1ใบนะครับ มีแก้ว1ใบ น้ำข้างในอุณหภูมิ100องศาเซลเซียสนะครับ เราจะเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหากเราตั้งแก้วน้ำทิ้งเอาไว้ ในสิ่งแวดล้อม ที่เราอยู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำในแก้วนะครับน้ำในแก้วจะมีอุณหภูมิค่อยๆลดลง นะครับจนเข้าสู่อุณหภูมิห้องนะครับเช่น30องศาเซลเซียสเป็นต้น นะครับ แล้วคุณภาพของพลังงานพูดถึงอะไรก็พูดถึงคุณภาพของ เจ้าตัวพลังงานที่สะสมอยู่ในระบบนะครับ ก็เช่นอุณหภูมิ100องศาเซลเซียสเนี่ยก็จะมีคุณภาพของพลังงานที่ดีกว่าอุณหภูมิ30องศาเซลเซียสถ้าเราเอาไปใช้นะครับเช่นถ้าเราต้องการ อุ่นนมสักแก้วหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้ น้ำ100องศา มันก็จะสามารถทำได้ง่ายกว่าการที่เราเอาน้ำ30องศาไปใช้ในการอุ่นนมนะครับ ถัดมานะครับ คุณภาพของพลังงานในกฎข้อที่2เนี่ยมันก็จะนำไปสู่เรื่องของทิศทางนะครับ ทิศทาง ของกระบวนการนะครับ ซึ่งทิศทางของกระบวนการเนี่ยจะชัดเจนมากๆนะครับว่า ทิศทางนั้นๆนะครับจะทำให้เห็นว่าคุณภาพ ของพลังงานนะครับ ของพลังงาน จะลดลง เสมอ นะครับเหมือนเช่นตัว อุณหภูมิของน้ำที่ค่อยๆเย็นลงนะครับ อีกภาพหนึ่งที่น่าจะพอมองเห็นได้ง่ายนะครับก็คือ น้ำตกนะครับ การที่เราไปเที่ยวน้ำตกนะครับเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยตกจากที่สูงเสมอนะครับ นั่นหมายถึงว่าพลังงานศักย์ของน้ำเนี่ยจะต้องลดลงนะครับจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ เป็นการลดลงของคุณภาพของพลังงาน นะครับซึ่งทิศทางของกระบวนการที่เห็นเนี่ยจะเห็นเป็นทิศทางที่ชัดเจนนะครับจะไม่มีการเกิดกระบวนการย้อน เช่นเอาน้ำอุณหภูมิ30องศาตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องแล้วอยู่ดีๆมันจะ ไปเป็นน้ำอุณหภูมิ100องศาเซลเซียสเนี่ยจะไม่มีนะครับมันจะมีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ Application นะครับ ของ วิชา Thermodynamics นะครับ ก็ เนื่องจากว่าในทุกๆวันนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับถ้าเรามองไปรอบๆตัวเรานะครับเราจะพบว่า สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ การเปลี่ยนรูปของพลังงานนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ของ พลังงาน นะครับเพราะว่าอะไรเรามีอุปกรณ์ไฟฟ้ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ อยู่รอบๆตัวเรามากมายนะครับซึ่งทุกอย่างล้วนแต่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง รูปของพลังงานนะครับ หรือ ใน อีก ภาพหนึ่งนะครับที่ตัวนักศึกษาเองอาจจะ พอมองออกนะครับ เช่น การใช้กฎข้อที่ 1 มาวิเคราะห์ พลังงานของ ตัวเรานะครับ มีตัวเราอยู่นะครับ แล้วเราก็ ทานอาหารเข้าไปนะครับมี อาหาร นะครับ จากนั้นเราก็ไปออกกำลังกายนะครับออกกำลังกาย ก็เป็นการปล่อยพลังงานออก นะครับ exercise นะครับ สมมุติว่าเรากินอาหารเข้าไปสัก100นะครับ เรา exercise สัก80นะครับสมมติเป็นก้อนพลังงานเป็นหน่วยพลังงานแล้วกันนะครับ เรากินเข้าไป100หน่วยแต่ว่าเราออกกำลังกายไป แค่80หน่วยนั่นหมายถึงว่าที่เหลืออยู่20นะครับมันจะต้องสะสม อยู่ที่พุงของเรานะครับ ก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเรานะครับเนื่องจากอาหารที่เราทานเข้ามา แล้วสะสม นะครับ การเปลี่ยนรูปของพลังงานอื่นๆที่ อาจจะเห็นได้ทั่วๆไปนะครับเช่นตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ที่เราเอานำมาใช้ในการ เปลี่ยนรูปจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับไปกักเก็บในรูปของพลังงานไฟฟ้าแล้วเอามาใช้เป็นพลังงานแสง นะครับ หรือ ที่เราใช้กันเป็นประจำบ่อยๆก็พวก พัดลมหรือเครื่องปรับอากาศ นะครับ มีการทำให้พัดลมหมุนนะครับเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานจลน์นะครับทำให้ใบพัดเกิดการหมุน แล้วตัวใบพัดเองก็ไปผลักให้เกิด การเคลื่อนที่ของลม นะครับส่วนพวกเครื่องปรับอากาศก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับคือการดึงเอาความร้อนออกจาก ห้องที่เราอาศัยอยู่นะครับไปทิ้งข้างนอกนะครับซึ่งที่กล่าวมาก็จะเป็นพวกแอปพลิเคชันที่เราเอาไปใช้ในวิชาเทอร์โมไดนามิกส์นะครับ ถัดไปนะครับเราก็จะพูดถึง เรื่องที่ เราจะได้นำไปใช้ในวิชานี้นะครับ ก็อยากจะนำเสนอ เรื่องของ dimension นะครับ dimension กับ unit นะครับ unit นะครับ dimension คืออะไรนะครับ ก็ได้แก่พวกความยาวนะครับ ความยาวพวก ส่วนสูง นะครับ ความยาวของโต๊ะเก้าอี้พวกนี้นะครับ คือ length นะครับ สังเกตว่าเราก็จะมี หน่วยที่เราคุ้นเคยอยู่ก็คือหน่วย SI กับระบบอังกฤษนะครับ ถ้าเราพูดถึง ระบบ SI เราก็คงพูดถึงเมตร นะครับ ถ้าเป็นระบบอังกฤษก็จะเป็นพวก ฟุต นิ้วพวกนั้นนะครับ ส่วน mass นะครับ mass ถ้าเป็น SI เราก็จะ พูดถึงกิโลกรัม นะครับ ถ้าเป็นระบบอังกฤษเราก็คงพูดถึงปอนด์ mass นะครับ ปอนด์ mass เวลานะครับ เรื่องของเวลาเนี่ยเหมือนกัน นะครับ ใช้ วินาทีเหมือนกัน second นะครับ ส่วน temp นะครับ temperature นะครับ temperature ทาง SI แล้วก็จะใช้ เป็นองศา C นะครับ ส่วนระบบอังกฤษก็จะเป็น องศา ฟาเรนไฮต์นะครับ แต่ พูดถึง temp เนี่ยก็จะมีอีก temp อีกแบบหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการคำนวณกันนะครับ ก็เราเรียกว่า absolute temperature นะครับ หรือว่าองศาสมบูรณ์นะครับ absolute temperature นะครับ ซึ่งทาง SI เองเราจะใช้หน่วยเป็นเคลวิน นะครับ ส่วนระบบอังกฤษเนี่ยเราจะใช้เป็นแรงคินนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพที่อยากจะให้นักศึกษาได้เห็น นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของแรงนะครับ พูดถึงแรงนะครับ หน่วยที่จะเกี่ยวข้องนะครับ หน่วยที่เกี่ยวข้องเรื่องของแรงนะครับ มาพูดถึงเรื่อง force นะครับ SI เราก็จะใช้นิวตัน นะครับ ส่วนอังกฤษเนี่ยก็จะใช้เป็นปอนด์ force นะครับ หรือถ้าเป็น พูดถึงเป็น energy นะครับ ทาง SI ก็คงจะพูดถึงจูล นะครับ หรือกิโลจูล นะครับ ส่วนทางอังกฤษเองก็จะใช้เป็น BTU นะครับ ซึ่งถ้าเราไปซื้อเครื่องปรับอากาศ เราก็จะเห็นว่า เรานิยมบอกเป็นตัว BTU นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราคุ้นเคยก็จะเป็น หน่วยของ pressure นะครับ ความดัน นะครับซึ่งทาง SI เนี่ยเราก็จะพูดถึงเป็น หน่วยของพวกปาสคาลกิโลปาสคาลนะครับหรือเมกะปาสคาลนะครับส่วนทาง ระบบอังกฤษเองนะครับก็จะเป็นหน่วยเป็น PSI นะครับ นี้ก็เป็น ระบบหน่วยที่ นักศึกษาควรจะต้อง ทำความคุ้นเคยเอาไว้นะครับ ถัดมานะครับ เรื่องข้อควรระวังในการใช้หน่วยของตัวนักศึกษาเองนะครับ เราเรียกว่าการเขียนหน่วยแล้วกันนะครับการเขียนหน่วยที่ถูกต้องนะครับ ที่ จะ ผิดกันบ่อยๆนะครับ เช่นคำว่าเมตรนะครับเมตร นะครับ คำว่าเมตรนะครับเวลาเราจะเขียนนะครับระยะทางหรือว่าความยาว5เมตรเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราควรจะใช้ 5m เล็ก อย่างนี้นะครับเราจะไม่ใช้ 5m ใหญ่นะครับเป็น m ตัวพิมพ์เล็ก หรือจะเขียนให้เต็มเลยนะครับก็จะเขียนว่า5 meters นะครับ แบบนี้ เขียนได้2แบบนะครับ จะเขียนย่อๆก็คือ 5m นะครับ แล้วแบบไหนที่นักศึกษาชอบเขียนผิดบ่อยๆเช่นนะครับ รู้ว่า เมตร m นะครับเป็นตัวย่อจาก meters นะครับก็ไปใส่จุดให้มันอย่างนี้ ก็ไม่ได้นะครับหรือเขียนว่า5 มิเตอร์อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับหรือ จะเขียนว่า 5m เมตร มันเป็นพหุใช่ไหมครับ พหุนามก็เติม s เข้าไปหน่อยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับทั้ง3แบบนี้ถือว่าผิด นะครับอันนี้ก็อยากให้นักศึกษาระวัง ถัดมานะครับก็จะเป็น หน่วยของแรงนะครับเช่น คำว่า50นิวตันนะครับนิวตัน ถ้าเราต้องการจะเขียนให้ถูกนะครับ50นิวตันเนี่ยควรจะเขียนยังไงนะครับ ก็ อันแรกเลยนะครับ เราก็จะเขียนให้มัน เต็มชื่อเลยนะครับก็คือ50แล้วก็คำว่านิวตันต่อท้าย แบบนี้ นะครับ หรือ นะครับเขียนได้2แบบนะครับ 50 N นะครับไม่ต้องมีจุดนะครับไม่ต้องมีจุด นะครับแล้วก็ตัวนิวตันเนี่ย เราจะไม่เขียนว่า50นิวตันอย่างนี้ไม่เอานะครับ เราบอกว่า อ๋อท่านเป็นนักชื่อนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่อันนี้เป็นชื่อของหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้ นะครับ ถัดมานะครับก็ สำหรับ ตัวหน่วยนะครับที่อาจจะได้ใช้บ่อยๆนะครับ ที่เราจะต้องใช้ในการแปลงหน่วย ในชีวิตประจำวันนะครับก็เช่นเราไปซื้อเครื่องปรับอากาศนะครับ1 BTU เนี่ยนะครับ1 BTU นะครับ ก็1 BTU ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.055 กิโลวัตต์ second นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมๆในตอนต้นของวิชาเทอร์โมไดนามิกส์นะครับสิ่งที่เราต้องเรียนรู้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าเราจะพูดถึง ระบบ นะครับว่าระบบที่เราสนใจในทาง เทอร์โมไดนามิกส์จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ